เราจะได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ที่เป็นรูปคนเปลือยผ้า มันหมายถึงความชัดเจน การเปิดเผย การเปิดอกเปิดใจ รวมถึงจะได้รับรู้ความรู้สึกที่ปกปิดกัน จะได้รู้จากการพูดคุย ไม่ใช่การเดาแล้วนะคราวเนี้ย ว่ามึงเจออะไร มึงคิดอะไร แต่การรับรู้เนี่ยครับ แบ่งเป็นสองฝั่งเนาะ ฝั่งเนี้ยที่เอียงๆเราไม่ชอบไม่พอใจกับฝั่งเนี้ยที่มันเป็นความรู้สึกจริงๆจากเขาแบบไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไร แต่อันเนี้ยมีความปรุงแต่งจากเราอยู่ที่มันก็มีมุมที่กูไม่ไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นเอาในมุมของเราปัจจุบันเนี่ยครับ อันนี้คือแก่นกลางที่ตัวหนูรู้สึกหนักที่สุด ทั้งลักษณะของสิบดาบ และลักษณะของสี่ดาบที่ทุกดาบเนี่ยหันแทงหมดเลย มันมีความหมายว่าก่อนที่จะรู้ความจริง มันคือลักษณะที่แบบคาราคาซังเขาก็พูดจริงบ้างเท็จบ้างเนาะ อันเนี้ยมันยังโดนแทงมาเยอะ ยังดาบไม่ถึงตัวด้วยซ้ำ แต่ก็มีความเครียดความกังวลในการทำงานจนกระทบกับการพักผ่อนไม่ค่อยได้ ซึ่ง สามสิบ วันหลังจากเนี้ย ไอ้อาการพักผ่อนไม่ค่อยได้ ถ้าตัวเราไม่คุยไม่ขุดคุยเรื่องในอดีต มันจะไม่แรงเท่านี้ มัน มันเป็นลักษณะของเราที่ชีวิตคู่อาจารย์เคยบอกแล้วเนาะว่าหนูกับเขาเป็นคู่ที่ถ้าอยู่ใกล้กันไม่มีปัญหาเลย คือแม่งจะคุยเรื่องรุนแรงขนาดไหนก็ไม่เจ็บอกเจ็บใจ หรือสามารถปรับจูนกันได้ แต่ตอนนี้มันยังเป็นเรื่องที่อยู่ไกลกันอยู่ เรื่องไอ้ไม่สบายใจเนี่ยเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะซึ่งถ้าตัวหนูไม่ขุดคุยอะไรเลย มันก็ยังพอแค่ระแวงว่าฉันจะเจ็บเนี่ยที่ดาบยังไม่ถึงตัว ฉันอาจจะเจ็บ ฉันอาจจะคิดมาก ฉันอาจจะพักผ่อนไม่ค่อยได้ แต่ถ้าขุดคุยเรื่องในอดีต สามสิบ วัน สามสิบ วันหลังจากเนี้ย มันจะเป็นดาบที่แทงเข้ามาในตัวเจ็บจริงๆ เครียดจริงๆ ไม่ใช่เพราะความจริงที่เขาพูด แต่มันเป็นความรู้สึกที่เวลามึงพูดความจริงอะและความจริงนั้นมันทำร้ายกูแค่คนเดียวในนี้เห็นไหมเจ็บแค่เราคนเดียวอะถ้าเกิดมึงอยู่ใกล้อะกูไม่มีปัญหาหรอก แต่เนี้ยอยู่ไกลอะมันมีความคิดอีกทบหนึ่งคือ มึงพูดจริงหรือมึงพูดปั่นกูอีกวะ คือกลัวในกลัวระแวงในระแวง ยิ่งถามยิ่งซักไซ้เวลาอยู่ไกลกัน หนูเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าตัวเองประเมินออกว่าใครหลอกใครพูดจริงพูดเท็จ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาเรื่องนี้มาพูดตอนที่ได้เจอหน้า ได้เจอหน้า มันจะเป็นทางออกเดียวที่หนูจะพูดรับฟังกันเรื่องนี้แล้วเคลียร์แล้วก็จางได้ แต่ตอนที่อยู่ไกล ใจเรารับไม่ไหวแก่นกลางใจเรารับไม่ไหว มันจะชวนให้เกิดความวุ่นวาย เพราะฉะนั้นทางออกของเวลาที่ตัวเรามีความคิดอยากจะถามให้กระจ่างเนี่ยเหมือนเด็กคนหนึ่งอะรู้ก็อยากถามหิวก็อยากกิน เด็กคนนี้ต้องใช้อารมณ์แบบนี้ครับ ถึงจะไม่เกิดปัญหาใน สามสิบ วันหลังจากนี้นะ คือ